แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง
มีพิเศษ
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี
อาจารย์
จงยึดถือความ
พี่แมวนะครับ พี่แมวเนี่ยเป็นธรรมาภิบาล ประธานธรรมาภิบาลของจังหวัดนะครับ ทีนี้มาเครือข่ายเนี่ยของเราก็ที่บ้านเราหลายคนแล้ว อยู่ในโครงสร้างของ
ดีต่อแผ่นดิน
พี่น้องคนเราชาวสงขลา คืออย่างนี้ก่อนที่จะ วันนี้ที่จริงแล้วก็คือการก่อตั้งคณะกรรมการของสิงหนครนะคะ มันมีคณะกรรมการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล ระดับหมู่บ้าน แล้วก็ไปธรรมาภิบาลแห่งชาติขึ้นนะคะ คือเรื่องมันมีที่มานะคะ คืออย่างนี้เมื่อปี พ.ศ. 2563 ก็มีท่านดร. พลเอก ดร. กิตติศักดิ์ รัตนประเสริฐเนี่ย ได้มาก่อตั้งที่สงขลาอำเภอเมืองครั้งหนึ่งแล้วนะ ที่โรงเรียน ที่มหาวิทยาลัยของที่บัวนะคะ แล้วเราก็
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
ทีนี้พอว่าตั้งเมื่อปี
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง
5 ปีเต็มนะคะ ซึ่งไม่ได้ขับเคลื่อนเลย
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหน
ทีนี้ท่าน พลเอกดีร.กิตติศักดิ์
จงยึดถือความดีเหมือนมณี
แมวช่วยก่อตั้งธรรมาภิบาลจังหวัดสงขลาทีนะเพราะจังหวัดสงขลายังเงียบอยู่และจังหวัดอื่นเนี่ยเขาตั้งกันแล้วพี่ก็รีบทำทีเลยนะคะว่า
ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
เรามีเครือข่ายของสภาองค์กรชุมชนนะคะ
ขอให้คนไทยทั้งปวง
สภาองค์กรชุมชนเทศบาลนครสงขลาพี่ก็เป็นคนก่อตั้งนะตามพรบ
ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
2551 ทำมาได้ ก็ได้ดีนะคะรู้สึกว่ากลุ่มคนรู้จักกับ การเป็นภาคประชาชนขึ้นมานะคะทีนี้เมื่อพี่รับปากดังนั้นพี่ก็โทรไปยังทุกอำเภอ ท่านบอกว่าต้องตั้งธรรมาภิบาลแห่งชาติคำว่าแห่งชาติก็ทุกจังหวัดใช่ไหมคะ ทีนี้ให้พี่เนี่ยทำเป็นของจังหวัดสงขลานะคะ ดังนั้นพี่ก็โทรไปหาสมาชิกหรือว่าทีมงานที่เคยทำสภาองค์กรชุมชนน่ะทุกอำเภอ 16 อำเภอนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น
โทรไปปรากฏว่าเขาบอกเอาตาปีเว่เอาตา
ด้วยเลือดของบรรพชน
พี่ก็ตัดสินใจ
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย
นะคะ ตัดธรรมาภิบาลแห่งชาตินะคะ
จึงควรระลึก
ตอนนั้นพี่ก็เรียกนะคะ
สำนึกไว้ในหัวใจ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาสมาชิกที่มี
บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่
อุดมการณ์เดียวกัน ที่มี
ต้องกตัญญูกต
ความคิดตรงกัน
เวที
มาทำส่วนนี้ แม้ถึงจะ
จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
น้อยนะคะแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยใช่ไหมคะ
คุณค่าของคนเท่ากัน
เพราะฉะนั้นพี่ก็ ตัดสินใจตั้งธรรมาภิบาลแห่งชาติของจังหวัดสงขลาขึ้นมานะคะตอนนี้ยอมรับว่า
หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี
ลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วก็ท่านดร.พลเอกปิติศักดิ์รัฐประเสริฐ
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
ท่านบอกว่า จะเอา สงขลานำร่อง ทีนี้พี่ก็ต้องรีบทำใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทุกอำเภอให้เข้มแข็งให้ได้
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต
คือการทำตรงนี้นะคะ
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด
ไม่ใช่ต้องทำอะไรเลย คือเราต้องให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่นะคะ
แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์
ในกลุ่มองค์กรต่างๆเราเข้าไป
อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
แอบเข้าไปนะหรือว่าไปเสริมเข้าไป
ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง
เพื่ออธิบายธรรมาภิบาลว่า ธรรมาภิบาลนี้คืออะไรใช้ประโยชน์อย่างไรและมีประโยชน์ กับเราได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี
เราต้องการคนที่คิดเหมือนทำเหมือนและมีอุดมการณ์เดียวกันเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เราก็มาดึงกันใหม่ว่า
จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย
ให้วัยรุ่นหรือลูกๆเราหลานๆเราเนี่ย
บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
ให้รู้สึกถึงว่าแผ่นดินไทยนี่มันสำคัญ
ขอให้คนไทยทั้งปวง
นะคะ มันมีประวัติศาสตร์มานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
เรามาช่วยกันเรื่องหลักธรรมาภิบาลนะคะเพราะว่าธรรมาภิบาลก็บอกว่าการปกครองบ้านเมืองที่ดี คือไม่กินไม่โกงนะต้องทำแบบไปใช่ไหมคะแล้วไปทำแทนประชาชนกลายเป็นว่า ไปรวบหัวรวบหางจะเอาเป็นของตัวเองและพรรคพวก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่อต้านได้ก็คือภาคประชาชนนะคะถ้าภาคประชาชนเข้มแข็งนะตามรัฐธรรมนูญเขาบอกแล้วว่าให้ประชาชนผลประโยชน์อันสูงสุดต้องตกเป็นของประชาชนนะคะ มาตรา 78 นะคะในหมวดที่ 6 เนี่ยนโยบายแห่งรัฐนะคะ ประโยชน์สูงสุดเนี่ยต้องตกเป็นของประชาชนหรือเมื่อก่อนก็พูดกันสั้นๆว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาสำนึกกันใหม่ว่า เราต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตามที่ป๋าเปรมบอกแล้วนะคะแล้วที่ก่อตั้งนี้ตอนนี้เรายังไม่มีกฎหมายรองรับแต่เราก็ตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคะมันอยู่ในหมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นะทุกคนต้องสามารถจะก่อตั้งองค์กรต่างๆขึ้นมาได้เช่นสมาคมสหกรณ์นะคะองค์กรและก็ชุมชนอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราตั้งตามรัฐธรรมนูญนะคะทีนี้ ถ้าขับไล่รัฐบาลมันไม่ยากค่ะมันไม่ยากเพราะว่าตอนนี้เขากำลังดูทีท่าอยู่เดือนกรกฎาคมที่ยังอยู่นะคะ ปรากฏว่าผู้ว่าคนนี้ถูกย้ายจากจังหวัดใหญ่จากสงขลาไปอยู่สตูลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้เราไม่ต้องไปเดินขบวนนะคะ เราแค่ทำหนังสืออย่างในกลุ่มธรรมาภิบาลถ้าเราจับกลุ่มกันแน่น ผลึกให้คนมากเข้ามา
ให้คน รู้จักธรรมาภิบาลเนี่ยให้มากขึ้นนะครับช่วยเป็นแรงเป็นเสียงนะครับก็คือสมมติว่าประชุมอสม เราก็ไปเสริมคุยเรื่องธรรมาภิบาลให้เขาได้รู้จัก ไปบอกอสมว่าก็เวลาสัก10 นาที15 นาทีที่แล้วก็ช่วยชี้แจงว่าธรรมาภิบาลเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ไปจับผิดก็นะไม่ใช่นะ แค่เผยแพร่ให้คนได้รู้จักมากขึ้น
ข้อนี้ถ้าเราปฏิบัติได้ประเทศชาติเจริญแน่นอนนะ ข้อที่หนึ่งคือคุณธรรมนะคะ โทษทีเมื่ออดีตเมื่อปีพ.ศ. 2542 ซึ่งตอนนั้นเป็นนายกชวนท่านนายกชวนนะคะ ธรรมาภิบาลขึ้นด้วย หลักนิติธรรมนะคะแต่มาปัจจุบันเราต้องเกรงกลัวต่อกฎหมายเราต้องให้เกียรติกฎหมายนะคะอันที่สามหลักความโปร่งใสไม่ว่าทำงานอะไรเราต้องโปร่งใสนะคะไม่ปิดบังเราซึ่งจะได้ช่วยกันได้อันที่สามหลักส่วนท่านอื่น ก็ไม่เป็นไรเรามาช่วยกันนะคะเราต้องช่วยกัน ทีนี้ ถ้าจัดแจงและจัดแจงตามรายชื่อนี้แล้วก็อธิบายเอกสารที่อยู่ในซองนะคะแล้ววันนี้ต้องทำคณะกรรมการพิเศษ
แม้เพียงนิดไม่คิดไกล
นาน นานๆเจอที่ปีละหน
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์
นะพบกันรักกันลืมกัน
อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
เป็น ก็คือ
พลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง
นักการเมือง ทั้งนักการเมืองระดับชาติทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่น
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี
พวกนี้ถ้าเข้ามาอยู่มอบไว้ว่าไว้เป็นให้เป็นข้อง
จงยึดถือความดีเหมือนมณี
เป็นค่าใช้จ่ายให้กับชมรมตอนที่
ประดับสวง
ผมเป็นประธานชมรมหมู่ต่อไปนี้นะครับ
พื้นแผ่นดินไทย
อันนี้ก็ขอขอบคุณส่วนหลังอีกทีครับ
บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
ขอบคุณมากครับ
ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
ทุกองค์กรก็มีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า ก็จะเอาไอ้ตัวที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ ในองค์กรที่สร้างขึ้นไว้เนี่ยจะไปเพิ่มไว้ต่างพวกนี้แต่มันก็อยู่ใน หมวดหมู่ตรงนั้นนะครับนะอย่างเช่นของการศึกษาเนี่ยของการศึกษาเนี่ยก็มีมาฟิตกับรุ่น บวก80 90พวกเรายังอยู่ตรงเนี้ยนะ80 90ยังอยู่เนี่ย เราได้เรียนรู้ตรงนั้นเราจึงมีจิตใจ แบบนี้ครับ นะ ยังมีเจตที่หลักยาที่ว่าแผ่นดินอยู่ ครับมันเป็นแบบนี้เลยครับ นะนี่คือข้อมูลที่ผมนำเดี๋ยวนะเพราะจิตใจเองจะคุยตรงนี้
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต
นะ เราผมก็ถึงว่าเช่นเดียวกัน
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด
คือ ว่างกันนะ
แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
เรา
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน